มาหรือยัง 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 สวัสดีค่ะทุกคน งานท่วมหัวผัวพาเที่ยวหายไปนานมาก เนื่องจากว่าตัวเราเองนั้นไปเป็นแม่ค้าขายขนม อ่ะ นอกเรื่อง วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่พัทยากัน เรามาพักกันที่ Paragon Grand Resort นี่ อยู่เส้นถนน อะไรนะ ขอดูข้อมูลแป๊บหนึ่งเทพประสิทธิ์ 9 ค่ะ เดี๋ยวข้างในโรงแรมแล้วก็พื้นที่ข้างในเป็นยังไง เราไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเริ่มไปตั้งแต่เช็คอินเลย เราจองผ่านเว็บมานะคะ ไม่ได้ walk in มา ไป ที่นี่เขามีสระว่ายน้ำด้วยนะ ด้านหลังกำแพงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะทุกคน แล้วก็เราได้แบบว่าจองเป็นอาหารเช้ามาด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพามาดูกันว่าอาหารเช้าอะไร อาหารเช้าที่นี่เขาเป็นแบบไหนเนาะ เข้ามาด้านในก็จะเจอเป็นโถง เป็นฟอนต์ต้อนรับ อันนู้นก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ มาเช็คอินค่ะ ทาดาได้การมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบนกันไป อันนี้คาดว่าน่าจะเป็นห้องประชุม ป่ายขึ้นลิฟต์กัน อ๋อ ไม่ใช่ห้องประชุมนี้เป็นห้องอาหารนะคะ ไป ถึงแล้ว ไป ชั้นที่เราพักอยู่นะคะทุกคนเป็น ชั้น 6 นะจ๊ะ เราได้วิวห้องของเราเป็นวิวสระว่ายน้ำด้วย ทะเลอยู่ฝั่งไหนดี ฝั่งนู้นหรือว่าฝั่งนี้ แต่ว่าอยู่ฝั่งนู้น ทะเลอยู่ข้างหลังเรา จ้าเอ๋ว้ายห้องใหญ่มาก เดี๋ยวขอปิดห้องก่อนแล้วก็ เสียบบัตรก่อนค่ะเจ้า เปิดไฟทุกดวง เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูในห้องกันว่าในห้องนี้เขามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้เราบ้างถอดรองเท้าก่อนนะคะ เราเข้ามาอยู่ในห้องแล้วนะคะทุกคน ห้องนี้เป็นห้อง deluxe เตียง king size นะคะ 32 ตารางเมตร เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในกันว่าเขามีอะไรแบบสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆให้เราบ้าง มีทีวี แน่นอนว่าทุกห้องมันต้องมีทีวีอยู่แล้ว แล้วก็มีแอร์ที่แบบว่าเป็นแอร์เดี่ยวที่ไม่ใช่แอร์รวมของโรงแรมนะคะ เตียง king size ขนาดใหญ่ มีโซฟาให้เรา มีโทรศัพท์เนาะ แล้วก็ ห้องสะอาดมากทุกคน ห้องสะอาดมากจริงๆ และเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดู มีตู้เย็นนะ ตู้เย็นนะคะ แล้วก็มีน้ำดื่มให้2ขวด เนาะ แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วย นี่ มีไดร์เป่าผม Panasonic เลยนะ ไม่ใช่คิกกี้นะ ตู้เซฟค่ะ มีราวเนาะ ไม้แขวนเสื้อให้ มีเสื้อคลุมให้ ตู้นี้ก็จะเป็นแบบตู้กระจกนะ ตู้เสื้อผ้าแบบ เลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนี้ เรามาดูในส่วนของห้องน้ำกันดีกว่า ห้องน้ำก็ เปิดได้เท่านี้ อ่ะ เป็นส่วนของชักโครก และก็มีอ่างไว้สำหรับนอนแช่น้ำอุ่นๆ นอนแบบแช่น้ำสบายๆอย่างนี้ค่ะ ห้องน้ำก็ค่อนข้างที่จะแบบว่ากว้าง ห้องน้ำกว้างมาก มีอันนี้ด้วย มีชุดเซ็ตแบบอาบน้ำอ่ะ ยาสระผม ครีมอาบน้ำ cotton ball วิห้องใหญ่นะ มี Wi-Fi ให้นะคะ ห้องก็สะอาด เยี่ยมไปเลย ต่อไปเราจะพาทุกคนไปดูหลังห้องกันว่า วิวหลังห้องเราเป็นยังไงนะคะไป เปิด ห้องเราเป็นแบบวิวเมือง ไป เป็นวิวสระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะ นี่เราจะบอกทุกคนว่าปกติแล้วอ่ะระเบียงหลังห้องอ่ะมันจะไม่ค่อยสะอาดใช่ปะแบบ ในแบบ ที่เคยไปมาเนาะเขาจะไม่ค่อยสะอาดแต่คือที่นี่สะอาดมากเธอทุกคนดู คือสะอาดจริง เรานี่ก็แบบสะอาดแบบ เธอ อะไรอ่ะ แล้วก็เป็นวิวสระว่ายน้ำเป็นวิวเมืองนะคะเดี๋ยวยังไง พาดูห้องและพรุ่งนี้เช้าเราจะพาทุกคนไปดูอาหารเช้าบ้างว่าอาหารเช้ามีอะไรน่ากินขนาดไหน เดี๋ยวตามไปดูกัน